รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับนะคะ มารับชมรถยนต์มือสองค่ะ เป็นรถเก๋งนะคะ ห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ พร้อมให้ท่านจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ กับรถ Honda Civic Dimension ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน ใช้งานได้ปกตินะคะ ขับขี่ได้สบายจะมีงานเก็บก็ตรงด้านเอกสารนิดหน่อย ต้องไปต่อภาษี สอง ปีค่ะ ยังขาดไม่เกินนะคะ ยังต่อได้ค่ะ ตามสภาพนี้เลยนะคะ ในราคา ห้าหมื่นสองพัน บาท แอร์เย็น เบาะภายในสภาพสวยสะอาดค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ สีสันรอบนอกพอได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ วิทยุมีฟังนะคะ เครื่อง พันเจ็ดร้อย เกียร์ออโต้นะคะ Dimension ปี ศูนย์สาม สนใจดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครเขตพระรามสองค่ะ โทรติดต่อเจรจาคุยกันโดยตรงได้นะคะ นัดหมายวันเวลาไปดูตัวรถก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจค่ะ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารต่างๆให้ชัดเจนกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอนำเสนอเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ